เออเออเฮ้ยเออเออ
เออโอ๊ย
ฮะหนูซื่อบื้อ ฮะ
อาจารย์คะไม่ต้องห่วงหนูแล้วค่ะรีบหนีไปซะ
จะบ้าหรือไง
เออเร็วๆเข้าแซ่พูดมาก
ขึ้นมาเร็ว
โอ้ย โอ้
ขึ้น
เฮ้ย
ไปเร็ว
เอ้ย เอ้ย เยอะ
เจอแล้วทางนี้
ขึ้นทางลง โอ้ย ทำไมต้องกลายเป็นแบบนี้ด้วย ให้ผมจัดการเรื่องนี้เหรอครับ
ใช่สิ อยากให้นายช่วยเอากระเป๋าเนี่ยไปที่กรมตำรวจเพื่อช่วยตรวจสอบหน่อยนะ
แล้วข้างในเป็นอะไรล่ะครับ
ไม่จำเป็นต้องรู้หรอก
ครับ
แค่ทำตามคำสั่งก็พอแล้ว เวลาเอาไปส่งก็ระวังให้ดีแล้วอย่าแอบเปิดดูข้างในเด็ดขาดนะไปได้
สิบตำรวจเซจิมะโทชิยุกิขอรับหน้าที่นำกระเป๋าไปส่งที่กรมครับผม เฮ้ยแล้วทำไมเราต้องมาแบกไอ้ของหนักๆแบบนี้ด้วยนะเนี่ย ฮะ
เรียกว่าอะไร
แล้วยังสั่งห้ามเปิดดูข้างในเด็ดขาดอีกโถ่ไอ้ อย่าไอ้เปิดออกแล้ว โอ้ยไอ้ไอ้นี่มัน เย้ยโอ้โห โอ้โหนี่นี่มัน
โอ้โห
โอ้โห ยูซึเบิร์เนี่ยถ้าทางจะไปไกลแฮะ แต่งหน้าแล้วก็น่ารักดีแถมรูปร่างยังใช้กันได้แบบนี้อีกด้วยว้าว
เออว่าตอนนี้เขายกย่องให้เป็นกลาเวียควีนแล้วอ่ะ
อย่างเงี้ยก็เกิดแล้วสิ
จริงด้วยไม่น่าเชื่อเลยนะว่าหนูซื่อบื้อของเราอ่ะเอ๊ะล้มแล้ว
ยายซื้อเบอร์เนี่ยยังซื้อเบอร์ไม่หายฮะเย้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนดูสิ เย้ยหลุดหลุด
เฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อย่างนี้เลยเหรอเนี่ยอย่างนี้เนี่ยนะ
ทำไม ทำไมโมโหลานอย่างนั้นน่ะ ยิ่งใหญ่มันก็ยิ่งดีไม่ใช่เหรอ
อาจารย์คะ
อ๋ออ๋อ อ๋อ หนูซื่อมือ
เออหนูไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีแล้วล่ะค่ะอาจารย์ช่วยหนูหน่อยนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นสิอย่าซื้อเบอร์
เดี๋ยวนิซึกะเขาขาดใจตายหรอก
ฮะ
อ๋อ แล้วมีเรื่องอะไรล่ะไม่เคยเห็นเธอกลุ้มใจแบบนี้มาก่อนเลยนี่นะ
คือคือหนูอะค่ะสงสัยจะถูกขายซะแล้วล่ะค่ะ
อืม ฮะฮะ
ประธานบริษัทของหนูรู้สึกว่าจะเคยไปยืมเงินเขาไปทั่วสมัยที่ยังไม่มีอะไรเลยอะค่ะ แล้วบางทีก็พาหนูไปงานปาร์ตี้ที่มีแต่ลุงหน้าตาน่ากลัวแถมยังบอกว่าจะให้หนูถ่ายรูปนูดเพื่อเอาเงินมาใช้หนี้ด้วย
อะไรนะ
ยังไงหนูก็ไม่ยอมแล้วค่ะ เรื่องแบบนั้นนะหนูไม่ยอมแล้วค่ะ
นี่นี่นี่ไม่เป็นไรนะไม่ต้องห่วงหรอกใจเย็นไว้ก่อนนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะอาจารย์คะฮะ
ซูเบอร์
ฮะ
เดี๋ยวผู้จัดการส่วนตัวพิเศษโอนิซึกะ เอคิจิ จะสั่งสอนพวกที่ทำงานของเธอให้รู้ว่าวงการนี้มันต้องทำตัวยังไงคอยดูนะ เฮ้ย
<laughs> ไม่น่าละมันถึงได้หนักนักก็ข้างในมันทองคำล้วนๆเลยดีนา คิดแผนคิดแผน เราแกล้งชกหน้าตัวเองแล้วไปบอกว่าถูกพวกยากุซ่ามันแย่งไประหว่างทางจะดีไหมนะเพราะเรื่องเงียบ ไม่มีใครตามเรื่องนี้แล้ว ทองคำทั้งหมดมันก็จะเป็นของเราแต่เพียงผู้เดียวแล้วก็ลาออกจากตำรวจซะฮะสบายละ จะไปใช้อะไรดีนะไปเที่ยวฮาวายควงสาวผมทองเล่นน้ำทะเลให้ฉ่ำไปเลยดีกว่าหรือว่าจะเอาไปซื้อรถเบนซ์ไว้ขับโฉบสาวแถวๆรถปงงิให้คนอื่นมาอิจฉาเล่นซะเลยเป็นไง
โรมิโอ
อุ้ย
ส่งเสียงมาหน่อยสิโรมิโอ
เออ เออ โอ้ เจ๋งสิภาษาอวบแต่เอ๋ออย่างโทโมโกะชังไปด้วย
ฮัลโหล
ชะ
ว่าไงคะ
ใครกันนะดันมาตอนนี้ เดี๋ยวหูนะ รอเดี๋ยว เฮ้ย ไม่จริงใช่ไหมเนี่ย
สวัสดีค่ะ โทโมโกะค่ะ
ครับ
ไอ้
เย้ยเฮ้ยบะโจ
อะไรเล่าเพื่อนอุตส่าห์มาหาทั้งทีทำแบบนี้เหรอ
อุ้ย โอ้เจ็บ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  อ่าเคเจมีอะไรเหรอ
เฮ้ยมีเรื่องอยากให้ช่วยหน่อยนะหนูสู้บื้อเข้ามาเลย
ขอรบกวนหน่อยนะคะ
โนโนมุระโทโมโกะจัง ตัวจริงแล้วเนี่ย
อ้าวฉันจะไม่เคยบอกหรอกเหรอยายเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของฉันเองแล้วนะ
เออเออขอลายเซ็นหน่อยครับ
เออได้ค่ะ
เขียนว่าให้คุณซาเอจิมะด้วยขอบคุณครับ เอาละตอนนี้ฉันกำลังยุ่งกลับไปซะเถอะนะ
กำลังยุ่งงั้นเหรออย่าบอกนะว่ากำลังนับทองคำอยู่นะ
เออ มารู้ได้ไงรู้ว่ามันจมูกไว รู้ว่าเราเอาทองคำซ่อนไว้ข้างใน
ไอ้เนี่ยเหรอ
เงย
นี่ไง
อ่ะ
ฮ่าฮ่านี่ก็มีอะไรแอบเอาไว้ซะอีกนะแกไม่อยากฉันเห็นใช่ไหมล่ะ
แหมไอ้คิจินี่หัวไวจังนะ
คะนี่อะไรอะคะ
เย้ยอย่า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 
นี่อะไรกันล่ะเนี่ย
เฮ้ยไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไร
มีอะไรก็ขอดูหน่อยสิเอามาดูหน่อยนะ
อุ้ยอย่านะนี่มันของสำคัญของฉันอย่า
เฮ้ย
ไอ้โอ้ย
โอ้นี่นี่มันทองคำใช่ไหมคะเนี่ย
เออเออของฉันนะฉันไม่ยอมให้คนอื่นหรอกเออ
ไซจิมะแก
คุณไซจิมะเรามาจากสอนอ
ค่ะเราเดี๋ยวนะคะ
เฮ้ย
อย่าเปิดนะอย่า
อย่าเปิดนะอย่าเปิด
อ้าวก็ตำรวจเขา
คุณเซจิมะ
โถมากันแล้วเหรอ
อ๋อมากันแล้วเหรอ นี่แกไปก่อเรื่องอะไรไว้อะ
แกต้องหากเล่าทองน่ะมันอะไรกันบอกมาหน่อยสิ
ไม่เกี่ยวกับแกสักหน่อย
เฮ้ยงั้นก็เปิดได้เลยใช่ไหมล่ะ
อืม ถ้าเปิดอะคนที่ซวยคือแกต่างหาก
เฮ้ย
อืม
เฮ้ยอย่าพี่อย่า เฮ้ย เฮ้ยนี่
เออตอนนี้แหละไปละ
รีบหนีนะเข้าเร็ว
เร็ว แล้วเข้า เออเฮ้ย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เออเออ
โอ๊ย
เออ
โอ๊ย
ดูซื่อมือ
เดี๋ยวนะ
อาจารย์คะไม่ต้องห่วงหนูแล้วค่ะรีบหนีไปซะ
จะบ้าหรือไง
เร็วๆเข้าแซ่
เร็ว
เฮ้ยเร็วเฮ้ย อ่ะอ่ะโอ้ยอ่ะอ่ะจะเฮ้ยเออ
เจอแล้วทางนี้ อันนี้นะ
โอ้ยพวกมันจะมีอีกเหรอเนี่ย
ไม่มีทางหนีแล้วล่ะค่ะ
โอ้เว้ยทำไมต้องกลายเป็นแบบนี้ด้วย
อาจารย์
เอาแล้วนะ
อ้าวรอเดี๋ยว โอ้โอ้ยจ้า
อะไรหน่อย
โอ้ยนึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว
นะคะว่าหนูแท้ๆ
ช่างมันเถอะนะฉันจะไปขอโทษคนแบบนั้นทำไมล่ะ
เฮ้ย หมายความว่าอย่างไงล่ะไอ้คิจิ
ไม่มีอะไรหรอกบริษัทเขาใหญ่เนี่ยรู้สึกว่าจะมีปัญหาน่ะนะ ก็เลยไปสั่งสอนประธานบริษัท แต่พอประธานบริษัทมันหนีไปก็
อ้วก
แกจัดการผู้ยากุซ่าเหรอฮะ
แล้วใจฉันทนดูลูกศิษย์ถูกคนอื่นรุมรังแกอยู่เฉยๆอย่างนั้นเหรอ
ไอ้บ้า วงการนี้น่ะมันน่ากลัวมากเลยนะฉันจะบอกให้แกคนเดียวน่ะไม่มีทางทำอะไรได้หรอกรู้ไว้ด้วยจำไว้
ถึงได้มาพึ่งผู้พิทักษ์สันติราษฎร์อย่างแกนี่ยังไงเล่า
บ้าละ แกไม่มาแล้วก็ป่านนี้ชงกระโดดน้ำเล่นอยู่ที่ฮาวายแล้วล่ะสบายใจเฉิบไปเลย
อ๋อตำรวจเหรอครับผมเจอทองคำหนึ่งกระเป๋าครับ
อ้าวแกจะบ้าละ
เฮ้ยฉันว่าขาแกน่ะก้าวไปในคุกข้างหนึ่งแล้วนะเพื่อน
ช่วยไม่ได้ฮะคงต้องร่วมมือกันแล้ว
ได้เลยพวก ไปฮาวายกันเลย
ไปควงสาวผมทองให้ฉ่ำไปเลยเรา
<laughs>
ก็ได้พลอยโจรแล้วสิเรา
รวยรวย
เขาทำอะไรอยู่อะ
ยังไง
ที่ไหนอะ
อ่า อ่าเอาแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิ
เอ้ยเฮ้ย
เรือโซมอย่างนั้นจะไปถึงฮาวายได้เหรอ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ต้องห่วงนะเห็นโซมอย่างเงี้ยแต่เร็วนะจะบอกให้เรือตำรวจตามไม่ทันหรอกนะเข้าใจ
อุ้ยพกทองติดกระเป๋าไม่ได้นั่ง first class แล้วเหรอเนี่ยฮะ
เฮ้ยเอาของมาขนาดนี้จะขึ้นเครื่องบินออกจากนาริตะได้ยังไงกันเล่า
อ๋อ
ฮะแย่แล้วมากันแล้วสิ เดี๋ยวเข้า
นั่นไงอย่าหนีนะ
อย่าหนีนะ
หยุดเดี๋ยวนี้
เอาเรือทิ้งไว้ที่นี่สลัก เอา
เฮ้ย
เฮ้ยหยุดนะ
ทำอะไรอยู่เล่ากระโดดสิเร็วเข้าเร็ว
โอ๊ยแต่ว่าโอ๊ย
สู้มือเฮ้ย
อาจารย์
เฮ้ยเฮ้ยเอาเรือกลับไปก่อนสิแล้ว
ส่งกระเป๋ามาเซ่เร็วเข้าเร็ว
เฮ้ยอ่ะ เอาเรือกลับ ฮะ
ขอบใจแล้วเพื่อน
เฮ้ย
ยะสำเร็จแล้วในที่สุดทองก็เป็นของเรา
อาจารย์คะ
ซื่อบื้อรอเดี๋ยวนะ เฮ้ย อย่า
เออขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ
อะไรล่ะ
แล้วจะเป็นยังไงต่อคะเนี่ย
ไม่ต้องกลัวหรอกนะเธอเป็นสินค้าสำคัญของเราให้มีแผลไม่ได้หรอก แต่ว่าถ้าทำให้เรามีโมโหเจ้าพวกนั้นไม่รอดแน่ <laughs>
เฮ้ย
อ่ะ
ประธานคุณผู้จัดการ
ทวจัง
ขอโทษนะโทโมโกะที่ทำให้เธอต้องเดือดร้อนไปด้วยแบบนี้นะ
ไม่ใช่ว่าท่านประธานแล้วครับเพราะไอ้บ้าคนนี้ต่างหากล่ะเห็นคนอื่นอ่อนแอก็เลยเอาเปรียบแล้วไม่เกรงกลัวกฎหมายเจ้าพวกนี้มันเลยไม่มีที่ติเลยแล้วครับอ่ะอ่ะ อย่ามาสาธยายความชั่วของคนอื่นแบบนั้นสิพวกเราก็แค่ทำธุรกิจเท่านั้นเองล่ะนะ
ขอให้ได้เงินมาก่อนเถอะเจ้าพวกนั้นก็ว่าจะเป็นอีกต่อไปเอาไปฝังใต้ต้นไม้ซะดีมะ
เฮ้ย
คุณผู้จัดการ
อ้าวว่าไงล่ะคุณหนู ใครอ่ะ
ฉันจะบอกชื่อของฉันให้กุ้ยกระจอกอย่างพวกแกได้รู้เคล้ากับเสียงกีตาร์ด้วยเป็นยังไง
อาจารย์
มันมันมันมาอีกแล้วเอาไงดีครับ
มาถึงขนาดนี้ปล่อยว่าทำไมวะ
แต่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 ว่าถ้าทางไม่ดีนะครับครูจริงแล้วเนี่ย อ๋อนี่มันอะไรกันนะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ยให้ตายสิจะบ้ากันใหญ่แล้วคุณอนิซึกะ เออคือเฮ้ยโอ้โห
ใครมาอาจแตะต้องลูกศิษย์ที่น่ารักของฉันแล้วก็เดี๋ยวได้เจอดีกันแน่
เฮ้ยไอ้จะจะ โอ้ บ่อยบ่อย ผมเจ็บนะ
อุ๊ย
หยุดแค่นั้นละ แต่ขืนวุ่นวายมากกว่านี้ขอเจนี่จะรู้จักบานะ
ยิ่งอย่าโอ้ย
อาจารย์
เอาละแบบนั้นละดีแล้ว
โอนิซึกะ
ซาเอจิมะ
แกเป็นใครอ่ะ
เหลือหูนะ
มาแล้วเหรอซาเอจิมะ
ก็แน่ละเซ่
ยอดไปเลยเวลาปกติก็เห็นทะเลาะกันตลอดแต่เวลามีเรื่องก็มาช่วยทันทีนี่เองสินะมิตรภาพที่แท้จริงของผู้ชาย
ถ้าไม่ชอบให้ความฉันก็ไม่หายยั่วหรอกไอ้หัวขโมยเอ้ย
ถ้าจะเป็นคนพูดต่างหากเล่าแกไว้ใจไม่ได้แต่ไหนแต่ไรแล้วคราวนี้จะมาหักหลังอีกเหรอ
อ๋อ ไม่ได้มาช่วยเพื่อนเราเหรอคะ
เพื่อนเหรอไอ้หมอนี่ไม่มีคำว่าเพื่อนหรอก
เพื่อนเหรอไอ้หมอนี่ไม่มีคำว่าเพื่อนหรอก โอ้ยพี่มันกะจะให้ฉันเอากระเป๋าปลอมไปตั้งหาก
ยังจะพูดอีกอะแล้วใครละปล่อยฉันลงไปลอยคอในทะเลน่ะ
ก็แกอย่าคิดทุบทองคำว่าฉันไปทำไมกันเล่าไอ้บ้าเอ้ย
ของของแกอย่างนั้นเหรอเป็นตำรวจแต่ก็ไม่ของคนอื่นซะเองแบบนี้ได้ยังไงกันน่ะเป็น
เออ
เฮ้ยเดี๋ยว
ตำรวจภาษาอะไร
ช่วยปล่อยหนูด้วย
นะ
วะ
ได้ไหมล่ะ
เดี๋ยว
เฮ้ย
คะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวถ้า
ทั้ง
เดี๋ยว
เอาเอา
สองคนนะ
เอา
อะไรอะฮะ
อะไร ฮะ
อะไรกันเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยยากุซ่าหายไปแล้ว
อืม อยากซ่านี่นักนี่งั้นก็ปล่อยให้ระเบิดจะไม่เหลือซากเลยดีกว่า
อาจารย์คะมีอะไรอยู่ตรงนี้ด้วย
มีอะไรเหรอ ฮะ
ในลังน่ะมีระเบิดเวลาบรรจุอยู่ข้างในอีกห้านาทีมันก็จะตู้ม
โอ้ยอายฉันไม่เกี่ยวนะเอาเปิดเทเซ่จะเปิดประตูหน่อยเราเดี๋ยวสิไม่เห็นบอกกันไว้ก่อนเลยนี่เรื่องคนที่รับผิดชอบมาเซ่
เฮ้ยจริงด้วย
ฉันมีข้อเสนอดีๆนะทองไงล่ะฉันมีทองคำนะไม่ใช่
หน่อยเนี่ย
ขอโทษนะคะเพราะหนูแท้ๆอาจารย์ก็เลยต้องมาเดือดร้อนด้วย
จริงช่วยฉันด้วย
หนูเป็นหนี้บุญคุณอาจารย์อยู่เยอะแยะเลยสุดท้ายก็ยังรบกวนอาจารย์อีก
ไม่ใช่เพราะโนบุระหรอกนะ
อาจารย์คะถึงเราจะเจอกันไม่นานแต่ว่า
ยายบ้าเอ้ยฉันจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกนะ คนเป็นครูน่ะถ้าลูกศิษย์เป็นอันตรายจะมีพลังเพิ่มขึ้นจนคาดไม่ถึงเลยรู้ไหม อ่ะรีบแก้มัดให้ทุกคนด้วยนะ
ค่ะ
เอคิจิเอาทองมาซิ
ใครจะออกมาให้แกแล้ว
เอ้ยบ้าเอ้ยก็เอามาแทนกันไงเล่าถ้ามีทองนั่นก็คงพอใช้หนี้ของตาลุงนั่นได้ละนะ
ฮะช่วยไม่ได้อ่ะนี่
เป็นไงทองคำแท้นะแต่แกระเบิดทองคำนี่ก็ต้องเละไปด้วย
อย่าเละก็ให้มันเละไปเลยสิ
อ่ะอ่ะอ่ะ ฉันไม่เกี่ยวซะหน่อย
เอ้ยอย่า เฮ้ยอ่ะ เฮ้ยอ่ะฮะ
อาจารย์
ฮะหลบแล้ว
อาจารย์
สำเร็จแล้ว
ฮะ เออเออ เออ
อ้าว ยังไม่รู้อีกเหรอครับ โทโมจังนี่อ่านว่าอะไร
ดาราจำเป็น
ใช่ก็หมายความว่า
ที่ประธานเป็นหนี้พวกยากุซ่าแล้วก็หาเรื่องจะเอาฉันไปขายใช้หนี้ เออแล้วที่ยากุซ่าไล่ตามพวกเรามาแล้วก็ที่จะระเบิดตึกนี่ก็
โกหกทั้งหมดเลย
หา
อืม
ดาราจำเป็น
ก็แปลว่าคุณผู้จัดการกับประธานร่วมกันต้มดาราหน้าใหม่คือโนมุระโทโมโกจังซะเปื่อยแล้วยังไงล่ะครับ
เดี๋ยวก่อนสิแล้วทองคำนี่ล่ะว่าไงฮะ
ทองเหรอ เออ เออเออ
เฮ้ยมาแล้ว ของจริงด้วย
ทองคำนั่นน่ะมันเป็นของเรามาก่อนต่างหากล่ะ เอาไงดีอ่ะ
เออแล้วมาถามจะทำไมอ่ะ
ขอคืนเลยก็แล้วกัน
เย้ย
จับเลย
เย้ เฮ้ย
อะไรเนี่ย
ขอบใจนะไซจิมะคุง
สารวัตร
เพราะนายแท้ๆเลยเราถึงได้จับพวกมันได้ทั้งแก๊งเลยเนี่ย
หา
ทองคำนั่นน่ะเป็นทองที่แก๊งวายร้ายแก๊งนี้ใช้แลกเปลี่ยนกับยาเสพติดไง
เท่ากับว่าใช้เราเป็นเหยื่อล่ออย่างนั้นเหรอ
ผมคิดเอาไว้ไม่ผิดเลยครับสิบตำรวจไซเอจิมะได้ปฏิบัติหน้าที่ปกป้องทองคำไว้เต็มที่ครับแต่น่าเสียดายที่เสียหายไปส่วนหนึ่งครับ
ช่างมันเถอะ
เอ๊ะ
ทองคำนั่นน่ะนายจะไปทำอะไรก็ตามใจนะ เพราะมันเป็นแค่ของปลอมเอามาชุบน่ะนะ
ความฝันที่จะไปฮาวาย
ความฝันที่จะไปฮาวาย เออ
ปล่อยได้บ้าเอ้ยฉันไม่ใช่ยากุซ่าสักหน่อยฉันเป็นอาจารย์ต่างหากเล่าปล่อยสิปล่อยฉันปล่อยเดี๋ยวนี้นะปล่อย
ด้วยนี้เองเจ้าที่ตำรวจที่สามารถจับกุมคนร้ายกลุ่มนี้ได้หมดทั้งแก๊งเลยนะครับ
ฉันนี่แหละ Great Teacher โอนิซึกะไงยังกับหนังอาชญากรรมเลย
เราจำเป็นที่ไหนกันน่ะ
แต่ตอนนั้นสถานการณ์มันจำเป็นน่ะ
หนังสือพิมพ์ยังลงข่าวตัวเบ้อเริ่มเลยบอกว่าดาราจำเป็นกับโทโมโกะจังทำให้จับแก๊งยาเสพติดได้ทั้งหมดน่ะ
ใครไปยุ่งกับหนูซื่อบื้อไม่ต้องวุ่นวายทุกทีสินะไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ หลังจากนั้นน่ะยังต้องฝ่าดงนักข่าวที่คอยสัมภาษณ์อีกด้วยอ่ะ
จานขาช่วยหนูทีแบบนี้มาทีไรก็เห็นรีบอ้าแขนรับทุกทีนี่นา
ยุ่งนะ
จานขาช่วยหนูที
นั่นไง
หนูซื่อบื้อ
สมมุตินะ สมมุติว่าถ้าแม่ได้แต่งงานใหม่อีกครั้งหนึ่งน่ะลูกจะว่ายังไง
แต่แต่งงานใหม่
ถ้าเขารักกันจริงแล้วก็ต่อให้เป็นลูกชายก็ไปทำลายความรักครั้งนี้ไม่ได้หรอกนะแต่ว่าถ้าไม่ใช่อย่างนั้นแล้วก็
เยอะ
คุณนิโอ
หน่อยแน่คนฉวยโอกาสแกล้งเป็นคนดีสุดท้ายก็มาหลอกแม่ฉันกันเหรอจากงานแต่งงานซะหรูหราเลยนะไอ้บ้าเอ้ย